ลำเขียวก็
อันนี้อะไรนี่ขนม
ลำไข่เจียว
อะไรนะ
เบียร์ตกปลาเนี่ย
เบี้ยตกปลาจินดามณียี่ห้อมัน
ยี่ห้อมัน
อืมสองอย่าง
แล้วขยำ
ใส่ลำ
ไข่
ใส่ลำ อันนี้ขนมปัง
มี มีขนมปังมี รำ อันนี้ เขาเราก็ไม่รู้จักเรียกดอกเหยื่อ
จินดามณี
อันนี้เหยื่อที่ที่ที่เราซื้อมาเลยเนาะ
ครับ
สามห้าบาท
อ่า
สองร้อยสามห้านู่นน่ะ
เออเองมันไม่ใช่นักมันก็ต้องดูเขา ขยำแล้วที่นี่มันจะปั้นยังไงล่ะนายถึงโยนไป
เดี๋ยวใส่น้ำอีก
แล้วแล้วมันจะเป็นก้อนไหนี่
ครับ
ตกบ่อไหนนี่
บ่น้อยอ่ะ
บ่อน้อย ปั้นแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวอย่างนี้แล้วก็ไปใส่ในตะกร้อนี่นาย
ครับ
ใส่ในตะกร้อ เอาในตะกร้อ ได้กราฟค่ะ จะเอาปลาไปให้พวกนั้นทำกับข้าวกินตอนเย็น
ก็โดยมากจะไม่ค่อยมาเหวี่ยงกันเนาะทีนี้ก็เหวี่ยงไปแค่กินตัวเดียว
เอาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จะคอยดูฝีมือนักเรียนเด้อ
ลำแตกไหมนี่
ว่าว่าจะสามารถเหวี่ยง เหวี่ยงปลาได้กี่ตัว
แล้วปีหน้ามาจะเตรียมไว้เอาเบ็ดมาพร้อมเลย
อืม
ปีหน้าไม่ได้มา
ไม่ถ้าถ้า
กิจกรรม
ปีหน้าไม่ได้มาแล้วไปอยู่โรงเรียนอื่น
แกเปิด เออ
ปีหน้าโรงเรียนใหญ่
ไปอยู่นนท์ไทยสอง
นอนสายสองก็ไปป้าลุงคือเก่าแหละ
ปังปัง
โว้
อู้
ไม่ใช่หายาด้วยวะ
ดูตรงนี้เลย
อุ้ย
ต้องเอาตรงนี้
เก
อุ้ย เมื่อกี้ปลาอะไร
ไม่ใช่ปลา อันนั้นรุด
ไอ้เกลือเปลือง เปลี่ยน ขอดูมันอันนี้นะขอดูนะ
อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังเพลินกับ
ต้องโชว์ดิ
เอาเวียงเข้าไป คอยดูฝั่งไหนจะได้ก่อนเด้อ ตอนนี้เราออเดอร์ออเดอร์ห้ากิโลค่ะ
มึงได้ปิดไหม
ออเดอร์ห้าโลเอาให้ได้
ยังแค่ลงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซียนมาเซียนมา ตอนนี้มือสมัครเล่นก่อน อ่าตอนนี้ เด็กๆเพลิดเพลิน วันนี้แดดร้อนขนาดไหนก็ไม่ร้อนนะลุง เพราะว่าของชอบ
ไอ้นายมึงเหวี่ยงกันไหน นี่เหวี่ยงนี่เหวี่ยงนี่ เออ
นี่อันนี้เยอะมาก ครับเวียง
เออ
โอ้เอา
มันแตกหมดแล้วนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พี่พุทธกำลังจะสาธิต
ตะกร้ออยู่นู่นตะกร้ออยู่นู่น
เออเอาให้พี่พุทธคันหนึ่ง พี่พุทธจะได้โชว์ให้เราดู ตัวหนึ่งปลาอะไรลูกโชว์โชว์หน่อย ปลาหมอโอเคได้แล้วหนึ่งตัว โอ้เฮ้จ้าเฮ้ เฮ้ ได้ปลานิลตัวอย่างใหญ่
มาขึ้นมาข้างบนเออ
ไหนลองคว้างดิ
แม่เว้ย
โอ้ ย
ใครก็เคย
ดูดู
เราขอโทษได้ไหม